ครับกลับไปเจอกับ ปลายนา TV
สวัสดีครับพบกับปลายนา TV แล้วนะครับแต่วันนี้เราจะมาทำมาม่า
แล้วนะ เผ็ดเกา
เผ็ดคูณ2แล้วนะครับ
หลีคูณ2งั้นเรามาใส่ต้มน้ำ
ใส่ ไปเลยนะครับ
นี่นะ
วิธีการทำนะครับ ใส่เยอะนิดนึงได้ นี่นะครับ
นี่
เดี๋ยวถึงที่กันนะเอาซองแล้วเราก็นี่นะครับซองคูณ2ก็เหมือนเดิมครับแต่เขาแค่เพิ่มไปนิดหนึ่งครับ แล้วถือพี่หน่อยเดี๋ยวพี่ทำ
เฮ้ยเราขอทำพี่เฟส
จ่อไว้
ถือให้มากดออก
ไป
เดี๋ยวเพิ่งเขาทำกันแล้วไม่ต้องกดแล้วนะที่มันเต็มเดี๋ยวก็ถือ เบาๆนี่นะครับ แล้วก็เป็นคูณ2นะครับ ถือแบบนี้ เราก็จะมาทำมาม่าคูณ2นะครับ เดี๋ยวเราก็กลับก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องเขาไปหาเพื่อนกันนะครับ รีหน่อยดันรีหน่อย รีนิดนึง เดี๋ยวโอเค ติดตากล้องถือครับตากล้อง นี่นะครับมาม่าคูณ2นี่ครับ ไม่เห็นแต่คูณ2นี่เราถ่ายกลางแดดกันเลยนะครับ
ร้อนครับร้อน
แล้วซองก็จะเป็นแบบนี้ครับเหมือนอันเก่าเลยครับแต่มันจะเขียนว่าคูณ2นะครับ
เหมือนเดิมหมดเลยนะ
นี่ครับ มีครับคูณ2ตลาดก็จะเขียนว่าคูณ2เหมือนกันนะครับถั่วงานะ แล้วก็มาดูนะ นี่ครับก็เป็นแบบนี้นะครับ
คุ้งบ้านของเรา
ทำให้เส้นมันนิ่มด้วยนะครับต้องเอาไปผัดนะ
ไม่ต้อง
แต่เราไม่ผัดนะครับ
เหมือนเมื่อวาน
ไม่ต้องผัดจะผัดทำไม
ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไม่อร่อยหรอก
มันก็เหมือนกันเลย
นี่นะครับ แล้วก็ใช้เดี๋ยวเราใช้ส้อมให้มันกระจายกันก่อนนะครับ
มันก็เหมือนเดิมหมดอะ
ร้อนมือมากนะครับ และเสร็จแล้วนะครับให้เราใช้ดีนะครับ ครับ ก็ปิดก่อนนะครับ นี่ครับ
นี่นะคะข้างหน้าเป็นแบบนี้เลย
แค่นี้นะครับ
ขึ้นมาอย่างนี้โอ๊ย เทออกเลยนะครับ แล้วก็เอามาผัดนิดนึง
ก็เทลงมานะครับ
อ้าว ไม่อร่อยเลยนะ
แล้วก็ใส่ซองนี้ให้รสเดี๋ยวพี่ใส่
ใส่ซอสพริกก่อน
ซอสพริกนะครับ แกะไม่ออกนะครับ คูณสองครับ
ไก่ครัว
อย่าลืมไปดูแกงกะหรี่ด้วยนะคะที่เราลงไปเมื่อวาน
ต่อไปให้รัดคลุก
ทั้งหมดเลย ก็จะใส่ให้หมดเลยนะ
วันนี้ให้คอแตกไปเลยครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมปรุงเองหมดเลยนะครับ
โอ้นี่นะครับ และเดี๋ยวเราก็คลุกนะครับ
เดี๋ยวผมคลุกให้ คลุกให้มันเข้ากันก่อนนะ
แล้วหยิบช้อนออกไปดิ
คนหิวแล้วหิวแล้ว
โอ้ยจะเผ็ดมากไหมอ่ะ
เผ็ดมากเลยครับ
เอ้ยร้อนครับ
ดูสีน้ำก็รู้แล้วนะครับ
ร้อน เอาน้ำมาล้างที่ดิ
บอกความรู้สึกหน่อยก่อนจะกิน
เสียวๆครับไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะครับ
กินให้หมดด้วย
แล้วคงจะกินไม่หมดนะครับ
เป็นไงคะ
รู้สึกว่าไม่ดีมากเลยครับตอนนี้ ตอนแรกคุณต้องไปเตรียมน้ำเลยครับ
เตรียมน้ำเตรียมน้ำ พอค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปกินกันเลย
มาเดี๋ยวผมคุยเข้าอีกทีนึงนะครับ
กินข้างนอกนี่แหละ
นี่ครับตากล้องของเรา
แปลน้ำ เดี๋ยวให้ตากล้องกินด้วยนะครับ
กิน ตากล้องของเรา
เอาข้างล่างก่อน
ไป
เอาน้ำมาให้หน่อย
เดี๋ยวเข้ามา เป็ดไปเตรียมน้ำเลย นี่นะครับโซนบ้านของผมนะครับ
มีไก่เต็มเลย
นี่นะครับบ้าน ไก่เยอะครับเราจะมาดูสัตว์แปลกกันนะครับ ครับสัตว์แปลก ไอ้ม่วง โอเคครับไปดูมาม่ากันเลย
อันนี้ไม่ต้องใส่หรอกเนอะ
ไม่ต้องใส่หยิบเข้ามา หยิบเข้ามาดิ เฟสกินเฟสเดี๋ยวเรากินข้างนอกนะ
เดี๋ยวผมจะคลุกให้มันเข้ากันเลยนะครับ
จิ้งจก
เอาน้ำมาด้วยนะครับคุณตากล้องครับ
อยู่ข้างล่าง
แพ้กินคนแรกเลย เร็วดัดกินดิ
ไม่ต้องเอิ่นดิ ให้เตรียมน้ำ จะมานั่งกินกัน
กินคนแรกเลยครับ
ใส่อันนี้นิดนึงนะครับ
ไม่ต้องใส่เลย
ขอน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวน้ำ
เดี๋ยวผมต้องหยิบน้ำก่อนให้ได้ถือกล้องหน่อย ห้ามใส่หมดด้วยนะ ถ้าแอบดูได้นะในกล้อง
นี่นะครับ นี่นะ
นี่นะครับ เราเตรียมน้ำไว้ก่อนเลย
เอาเลยครับ เดี๋ยวจะให้ตากล้องกินด้วยนะครับเดี๋ยวจะเทสมา
แล้วกินคนแรกครับ
ตากล้องครับ กินให้ผมหน่อย
ไปแล้วกินเลย
คุณรู้จักชื่อผมด้วยเหรอครับ
รู้สึกยังไงครับ แล้วจะถอยหลังไปหน่อยเอาตัวถอยหลังไป ถอยหลังไปถอยหลังไปได้
กินไปคำแรกก็รู้สึกเผ็ดแหละ
เฮ้ยถอยไปมันเห็นแสง แล้วถอยไปหน่อยถอยไป
เป็นไง
มันเห็นแสงนะครับเดี๋ยวเราขอย้าย เดี๋ยวขยับเข้ามา ผมจะชิมมากนะครับ
มันมืด
นะ
นิดนึงก่อน
ผมไม่ค่อยกล้า
อืม ไม่ค่อยนิดๆนะคะ
อุ้ย
เดี๋ยวท้องจะเสีย
กินคำแรกก็รู้เรื่องเลยครับ
แล้วก็เผ็ดแล้ว แล้วก็มาชิมบ้าง
พี่เลยนะ
ให้ตากล้องมากินครับ
ไม่เป็นไรแบบว่าเดี๋ยวกินเองดีกว่า กินเองจะดีกว่า เผ็ดปะ
นิดหน่อย ไม่กล้ากินนะ
หรือเปล่าครับ
หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยววาดเอง
เผ็ดจริงอ่ะ ขอลาเลยไหม8 นาทีแล้ว แต่ก็พอแล้วครับ
กิน
ให้ตะกร้อกินนะ
เผ็ดจริง เอายัง ลาได้แล้วค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด